ดีค่ะ พบกันกับช่องสาวบ้านขาม Channel ค่ะ มื้อนี้กะวันเสาร์ที่ 18 มกราคม พ.ศ. 2567 นะ 68 นะคะ โอ้ย ยังมันสิมา 67 อย่างก่อน นี่ค่ะบรรยากาศของตลาดนัดโคกระบือชมภูบุตร อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ได้ยินเพิ่นว่าตลาดเดินดีงัวเนื้องัวอ้วนงัวสมบูรณ์งัวผูนะคะ เขียงไทยกับเวียดนามแย่งกันนะคะก็เลยมาเบิ่งนี่ค่ะว่าเป็นจังใดแต่มื้อเช้าก็ถามเพิ่นแล้วล่ะค่ะมื้อเช้าเพิ่นบอกว่างัวร้อยเลี้ยงงัวโคมกะเดินเรื่อยๆค่ะก็ขยับนิดหน่อยแต่ว่าคันงัวเนื้องัวขุนงัวอ้วนงัวสมบูรณ์เนี่ยค่ะเขียงไทยกับเวียดนามกะ แย่งกัน งัวชาโลเล่พวกนี้นะคะสายเนื้อเพิ่นแย่งกันแต่ว่า เวียดกะซื้อ ขยับขึ้นนิดนึงแล้วล่ะค่ะเพราะว่าแย่งตลาดเคียงไทยกับหลายคือกันนะคะกะกดเฮาบ่ได้ปานใดแล้ว